งั้นฉันก็เป็นภรรยาขอทานเหรอ
อืมก็ขึ้นอยู่กับผลงานนะนะ
คุณหมายความว่าไง
นี่คุณ <laughs> มา
ผลงานอะไร
ลองเดาสิ
โทรศัพท์ฉันเสีย ไว้ค่อยเอาไปซ่อม เลื่อนการประชุมตอนเช้าไปก่อน ส่วนตอนบ่ายไม่ต้องเลื่อน โอเค ไว้ซ่อมเสร็จแล้วฉันจะโทรหานะ บาย อืม
ประธานลี ยาครับ รถของคุณอยู่ที่อู่ แล้วเสื้อผ้าคุณฟู่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ โชคดีนะที่บริษัทอยู่ใกล้ๆไปทำธุระต่อเถอะขอบคุณมาก
อ่ะยินดีครับ
โอ้
นายคือคนเดียวที่ทำให้งานเดินต่อได้ บริษัทและโรงงานกำลังรอการตัดสินใจของนายอยู่ คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองเหรอฮะ กลับเดี๋ยวนี้ กลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ใครกันที่ทิ้งเธอ เธอเองต่างหากที่ทิ้งฉัน ถ้าเธอกัดฉันต่อไปก็ดียายโง่
ทำไมจู่ๆก็เงียบล่ะฮะ ยังอยู่ไหม
อยู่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  ทำไมนานนักล่ะ
ได้ดูแผนเสนอหรือยัง
ดูแล้ว ค่อยใช้คอมที่นี่ส่งไปให้เขาก็ได้นี่ ฮัลโหล
ชุดนี้ดูไม่เหมาะกับฉันเลย
<laughs> หน้าตาแบบนั้นยังจะกลัวอะไร อืม เธอนี่ไม่ธรรมดาแฮะ เสื้อดอนฮวนหรูๆคุณภาพดียังใส่ออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยนะ
ฉันขอเตือนนะอย่าร้ายกับฉันนะ เร็วเข้าไปกับฉัน
เดี๋ยว นั่งลง
อะไรอีกอะ
นั่งลงก่อน ฉันจะพ่นยาให้ นั่งดีๆสิ ไหนขาข้างไหน
ฉันทำเองได้
เจ็บมากไหม เห็นเธอบาดเจ็บแบบนี้แล้ว ฉันจะไม่โวยวายที่เธอแอบตามมาก็ได้
ใครแอบตามนายกันล่ะ ถ้าฉันแอบตามจริงๆฉันคงระวังตัวกว่านี้ละ ฉันก็แค่ลองเดา
ที่จริงเธอก็พูดถูกนะ ฉันนี่มันไร้ความรับผิดชอบจริงๆ ไม่ยอมโตสักทีเลย บางครั้งนะ ฉันก็รู้สึกซาบซึ้งคนที่คอยช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้ พวกเขาใจดีกับฉันมากๆเลย ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัวฉันจริงๆ <sighs> แต่ที่จริงฉันมันกระจอก
นายป่วยเป็นไข้เหรอ
ฉันก็แค่รู้สึกละอายใจ หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันก็รู้ตัวว่าฉันคือความผิดหวัง ฉันมันก็แค่คนล้มเหลวนะ ขอบคุณนะ ที่มาตามหาฉัน <sighs>
แย่แล้ว สิ้นหวังแล้ว นี่ฉันเป็นไข้เหรอเนี่ย
ถ้าเธออยู่กับฉันได้ตลอดไปก็ดีสิ
ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ประธานหลีโมโหง่ายมาก เกี่ยวอะไรกับฟางซือหรือเปล่า
เออเออฉันว่าไม่น่าเกี่ยวกันหรอกนะ อย่าคิดมากเลยอะ
จริงเหรอ
เออเออ จริงสิ
ทำอะไรอยู่
ดูอะไรอยู่เหรอ ทำไมฟางซือยังไม่กลับมาอีกนะ ฉันนี่อยากจะนินทาจะแย่อยู่แล้วว่าไม่ไหวแล้ว ฮะ ฉันเนี่ยสงสัยจนสั่นไปหมด ไม่รู้ว่าพี่ฟางซือตามหาประธานหลี่ที่โทรศัพท์พังแล้วไม่มีข้อมูลเลยได้ยังไงกัน และยังไม่ทันจะพ้นบ่าย เธอก็หาเขาเจอแล้ว เป็นเพราะว่า เคยเป็นแฟนกันนะเปล่าวะ อืม นี่โจลี่เฮ้อถ้ายังเผือกไม่เลิกเธอจะติดเป็นนิสัยเอานะ มันคือความลับนะ ใช่ ความลับ นี่ ทั้งบริษัทกำลังเก็บความลับให้พวกเขาอะ เป็นเพื่อนมหาลัยกันใช่ปะ รู้อะไรก็พูดหน่อยสิ เฮ้ย ยีบื้อ กลัวอะไรกันอยู่แล้ว บริษัทก็มีแค่ไม่กี่คนเองอะนี่พวกเธอคิดว่าพี่ฟางซือน่ะเหมาะกับหยินห้าวหราน หรือว่าประธานหลีของเรามากกว่ากัน เอ๊ะ ทุกคนคิดว่ายังไงอะฮะ
พูดไปเรื่อยไม่หยุดเลยนะ
พูดไปเรื่อยอะไรเล่า ทุกคนไม่แอบคิดบ้างเหรอ นี่ตอนที่หยินห้าวหรานมาหาประธานหลี่คราวก่อนน่ะ พี่ฟางซือกำลังแบกเอกสารอยู่ แต่เขาไม่พูดอะไรเลย ไม่สนใจประธานหลี่ แล้วก็รีบมาช่วยพี่ฟางซือทันที เนี่ยเขาโดนพักงานก็เพราะพี่ฟางซือเลยนะ แล้วพอกลับมาปุ๊บ ก็ชื่นชมพี่ฟางซือ ใครจะไปเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกันเล่า จริงไหมฉันพูดถูกป่ะ นี่พวกเธอคิดว่ายังไงบ้างอะ เอ๊ะ เรื่องประธานหลี่นะ ฉันมีความลับอยู่อย่างนี้นะ เฮ้ยนี่ มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย มามองเร็วเข้า จากการสังเกตของฉัน บุคคลลึกลับคอย